สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะคะ สอนโดยคุณครูกนกวรรณ เอมโอฐเช่นเคยค่ะ อุบัติเหตุป้องกันได้ค่ะ อุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด หรือไม่ได้ระมัดระวังมาก่อนนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและก็ทุกสถานที่ค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น จะทำให้เสียทรัพย์สิน และอาจเสียชีวิตได้นะคะ พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ มีดังนี้ค่ะ 1. ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ อย่างเช่น ขับรถฝ่าฝืนไฟแดง 2. ความคึกคะนอง อย่างเช่น การดื่มสุราหรือของมึนเมา แล้วทำให้เกิดความคึกคะนอง อาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ 3. เครื่องมือชำรุด อย่างเช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านของเรา เราจะต้องทำการซ่อมอยู่เสมอ และเช็คอยู่เสมอนะคะ 4. ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อาจจะทำให้คนที่ดื่มเข้าไป ขาดสตินะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ 5. ความประมาท ความไม่ระมัดระวัง อาจจะนำมาสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ 6. ขาดความรู้ความชำนาญ สิ่งเหล่านี้นะคะก็อาจนำมาสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ อย่างเช่นเราไม่ใช่ช่างไฟฟ้า และทีนี้เราทำการซ่อมเครื่องมือไฟฟ้าเอง หรือเราไม่มีความชำนาญ ก็อาจจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ อุบัติเหตุในบ้าน ในบ้านเป็นภัยที่เกิดจากการกระทำที่ประมาทของสมาชิกในครอบครัวหรือในบ้าน และบริเวณบ้านที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ได้รับอุบัติเหตุ ในบ้านเกิดจากหลายประการดังนี้ค่ะ 1. พลัดตกจากบันไดหรือที่สูง 2. เล่นกับไฟหรือจุดธูปเทียนทิ้งไว้ในบ้าน อาจทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้นะคะ 3. ถูกของมีคม ทิ่มแทง หรือบาดมือ อาจทำให้ได้รับอันตรายบาดเจ็บค่ะ 4. จมน้ำในสระน้ำหรือในแม่น้ำลำคลองใกล้บ้านนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ในช่วงที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่หรือไม่มีผู้ปกครองอยู่บ้าน ห้ามชวนกันไปเล่นน้ำเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการจมน้ำถึงกับเสียชีวิตได้เลยนะคะ 5. กินยาผิด ดมหรือกินสารเคมี แบบนี้เกิดความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆถ้ามีอาการไข้ปวดหัวหรือไม่สบายนะคะ ควรรีบบอกผู้ปกครองให้ทราบนะคะ เพื่อจะได้จัดยาให้พวกเรานะคะ ห้ามไปหยิบมากินเองโดยเด็ดขาดค่ะ 6. อุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุด อันนี้สำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุด เราจะต้องเรียกช่างที่มีความชำนาญ มาทำการซ่อมแซมนะคะ ห้ามซ่อมเองโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะจะได้รับอันตรายถึงกับขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆฟังคุณครูพูดแล้วนะคะ ข้อที่เราควรปฏิบัติในการป้องกันอุบัติเหตุในบ้านไม่ยากเลยนะคะ 1. เราต้องไม่วิ่งเล่นขณะขึ้นหรือลงบันได อันนี้ง่ายๆนะคะ 2. ใช้อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้อย่างระมัดระวัง และเมื่อใช้เสร็จแล้วให้นำไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยทันทีค่ะ 3. ไม่จุดไม้ขีดเล่นนะคะ ไม้ขีดไฟ และต้องดับไฟให้สนิททุกครั้งหลังใช้งานเสร็จแล้วนะคะ 4. ถอดปลั๊กไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อใช้เสร็จ 5. ไม่วิ่งเล่นในบริเวณที่มีหญ้าขึ้นรกนะคะ เพราะว่าอาจจะถูกสัตว์ที่มีพิษกัดต่อยได้ค่ะ 6. ไม่ควรหยิบยามารับประทานเองนะคะ เวลาที่เราเป็นไข้หรือไม่สบายนะคะ ควรให้ผู้ใหญ่หยิบยามาให้นะคะ 7. ไม่ปีนป่ายต้นไม้หรือที่สูงนะคะ เพราะว่าอาจจะพลัดตกลงมาได้นะคะ 8. เมื่อพบสิ่งของในบ้านชำรุด ควรแจ้งให้พ่อแม่ทราบนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการซ่อมแซมค่ะ 9. ถ้าบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองนะคะ เด็กๆควรที่จะฝึกว่ายน้ำให้เป็นนะคะ 10. ควรจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งอันตรายเข้ามานะคะ อาจจะมีงูหรือแมลงสัตว์ที่เป็นพิษก็ได้นะคะ